สวัสดีครับอาจารย์ไพพลครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับเมื่อกี้คุณลักษณาปูพื้นฐานไว้อาจารย์ไพพลผมถามเป็นข้อๆเลยว่า เอ๊ะเราใช้ราคาน้ำมันเนี่ยที่เทียบจากราคานำเข้าสิงคโปร์อันนี้อาจารย์ไพพลมองยังไงฮะ
ก็มันก็สะท้อน ตลาดของการแข่งขันนะฮะเพราะว่า
อือฮึอืม มันเป็นราคาตลาดโลกเอาไว้อย่างนั้นอืมอืมอืม
ถ้าเรา ไม่ซื้อ น้ำมันจากโรงกลั่นของเรา
อือฮึ
เราก็ต้องนำเข้า
อืม
แล้วนำเข้าจากไหน ก็ต้องนำเข้าจากสิงคโปร์เป็นส่วนใหญ่เพราะว่า
อืม
สิงคโปร์นี่ถือว่าเป็นตลาด ระหว่างประเทศตลาดที่สำคัญระหว่างประเทศในภูมิภาคของเรา
อืมอืม ครับ
เพราะนั้นการใช้
อืม
<coughs> ราคา ที่นำเข้าจากสิงคโปร์หรือราคาที่สิงคโปร์ก็แล้วแต่เนี่ยก็
อืม
สอดคล้องตามกลไกการตลาดอยู่แล้วครับ
ครับในขณะที่ราคาแก๊สใช้ของซาอุ อันนี้อาจารย์มองยังไงฮะมันเหมือนมัน concept เดียวกันใช่ไหมอาจารย์
และ แก๊สเนี่ยอาจจะยุ่งนิดหนึ่ง
อืมอืมอืม
ยุ่งยากไปนิดหนึ่งก็คือว่าแก๊สเนี่ย
อืม
ตัวเลือกเนี่ยนอกเหนือไปจากการนำเข้าแล้วคือแก๊สหุงต้มจะมี3แหล่งในการผลิตก็คือ1แก๊สจากโรงแยกแก๊ส
อือฮึ
ของปตท.
ครับ
ซึ่งก็ใช้ก๊าซในอ่าวไทย
อ่าครับ อืมครับ
แล้วก็ก๊าซที่ได้จากโรงกลั่นน้ำมันซึ่งก็ใช้น้ำมันนำเข้าจาก
อ่า
ส่วนใหญ่ก็ตะวันออกกลาง
ครับ
แล้ว อีกแหล่งหนึ่งก็คือนำเข้ามาเลยนำเข้าไอ้ตัว LPG เนี่ย
นำเข้าสำเร็จมาเลยอืมครับครับ
ใส่ถังใหญ่เข้ามาเลย
ครับผม
มี3แหล่งเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับครับ
ราคาจริงๆเนี่ยราคาก็คือจะต้องเปรียบเทียบจาก3แหล่งเนี่ย3 แหล่งเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวเลือกของกันและกัน
อืมอืม ครับ ครับครับ
ไม่เหมือนกับน้ำมันเนี่ยมันมีทางเลือกอยู่ทางเดียวก็คือถ้าไม่ซื้อจากโรงกลั่น
อืม
ซึ่งกลั่นในประเทศเนี่ย
อืม
ก็ต้องซื้อจากการนำเข้า
อืม
ซึ่ง ก็แทบจะเรียกว่าแหล่งเดียวที่เลือกได้ก็คือสิงคโปร์เพราะว่าแหล่งอื่นมันจะแพงกว่า
ครับผม ครับอาจารย์ครับเราคือพอผมถามไปคือถามเหมือนกับชาวบ้านถามว่าแต่ก่อนหน้านี้เราเถียงกันมากเลยว่าบ้านเรามีน้ำมันเพราะว่าผมเห็นคลิปมากมายว่าบางที่น้ำมันมันผุดขึ้นมาจากดินเลยในประเทศไทยเนี่ยว่าผมก็ตื่นเต้นตามคลิปนั้นแต่แน่นอนว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นทั้งหมด
ไม่เป็น
นี่ผมอยากทราบชัดๆว่ามันคืออะไรกันแน่คือเราแน่ใจอะว่าเรามีแก๊สอยู่ในอ่าวไทยเพราะเราช่วงชัชวาลเนี่ยอาจารย์เราจำได้อันนี้น้ำมันมันเป็นยังไงฮะเรามีไหมฮะตกลง
ครับ น้ำมันยิ่งน้อยกว่าแก๊สธรรมชาติเมื่อเทียบกับการบริโภคใหญ่เลย
อ่าอ่า ฮะ
อย่างแก๊สธรรมชาติเนี่ยปัจจุบันนี้เรายังผลิต จากอ่าวไทยเนี่ยแล้วก็ ใช้เป็นสัดส่วนประมาณสัก 40% 30% ของการบริโภคและอาจจะใกล้ๆครึ่งหนึ่งในอดีตนะ
ครับ
แต่ว่าน้ำมันเนี่ย ที่เราผลิตได้ในประเทศซึ่งมันน้อยมากเนี่ยนะ
อืมอืม
ทั้งจากอ่าวไทยก็มีนะผสมจากแก๊สธรรมชาติเข้ามาแล้วก็ แต่ก่อนนี้ก็มีแหล่งสิริกิติ์นะฮะ
อืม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 
ตอนนี้แหล่งน้ำก็ลดลงไปแล้วเนี่ย
อ่าครับ
รวมกันแล้วเนี่ย
ฮะ
เท่าที่ผ่านมาเนี่ย เราสามารถผลิตเพื่อใช้เองเนี่ย
ครับ
จริงๆไม่ถึง 10% น่ะ
10%
ของการบริโภคคุณก็คิดดูแล้วกันนะ 10% แก๊สธรรมชาติแต่น้ำมันเนี่ยยังดีหน่อยอะครับแต่เอาว่าเป็นประมาณสักครึ่งหนึ่งอะ
ไม่ถึง ครับ ครับครับ ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันนี้แทบจะไม่ต้องพูดเลยว่า
อืม
เรามีน้อยมากเมื่อเทียบกับ การใช้ของเรา
ครับคือแก๊สเราอาจจะมีครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราไปพูดถึงโครงสร้างอะไรอย่างอื่นกันต่อไปแต่ว่าน้ำมันเนี่ยมีไม่ถึง10%เรามีเป็นกระป๋อเล็กๆอย่างนี้เหรอฮะอาจารย์กระป๋อเล็กๆหมายถึงว่ามันเล็กๆน้อยๆอยู่ในใต้ดินดินอย่างเงี้ยเหรอฮะนิดๆโอเค
ครับเท่าที่เขาสำรวจมานะ
อันนี้ ครับครับ
มันก็เป็นแหล่งเล็กแหล่งน้อยอ่ะแล้วกระจัดกระจายอ่ะ
อ่าอ่า ฮะประมาณ10
บางแหล่งที่มันกระจายซะจนแล้วมันน้อยซะจนไม่คุ้มที่จะ
ไม่คุ้มที่จะลงทุนดึงมันออกมาโอเคอันนี้คือเรามีไม่ถึง10%ของการใช้ในประเทศส่วนแก๊สมีประมาณครึ่งหนึ่งอาจารย์ฮะทีนี้
ขุดมาผลิต อ่า ใช่ครับ
ณวิกฤตเนี้ยและเรามองดูแล้วคือผมก็เกริ่นนำไปแล้วว่าโอ้ถ้าเขารบคือตอนนี้รบกันด้วยนิวเคลียร์มันอาจจะยังไม่ถึงในอนาคตก็ไม่แน่ใจนะอาจารย์แต่รบกันด้วยเศรษฐกิจตอนนี้ทุบกันรุนแรงหนักหน่วงมากแล้วเรื่องวิกฤตพลังงานมันมาถึงแล้วอาจารย์แนะนำยังไงคือแน่นอนว่าประหยัดพลังงานอันนี้ทุกคนเข้าใจแต่ว่าทำยังไงให้ราคามันลงกว่านี้ได้มันทำยังไงได้ไหมอาจารย์
ใช่ คืออย่างนี้ ถ้าเราคาดว่าไอ้วิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่นานเอาว่าอย่างนี้ไม่นานในนี้เนี่ย
โอ้ ยอืม
ผมเอาว่าถ้าบวกไปข้างหน้าอีกสักประมาณ2 เดือนข้างหน้าเอาดีกว่า
ฮ่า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 
เพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วผมก็พูดว่า3 เดือนนะแต่ว่าตอนนี้มันก็เอาว่า มันคงมีทางยุติได้อะ
อาจารย์มองโลกสวยกว่าผมอีก <laughs> อาจารย์มองโลกสวยกว่าผมอีกผมว่าเป็นคนมองโลกสวยมากเออ
จะตกลงกันยังไง อะไรนะ อ๋อ ไม่ผมกำลังจะขยายความว่า
ครับครับครับ
คำว่ายุติที่ไม่ได้หมายว่า
ดีกัน
ตกลงกันได้ดีกัน
เออ เออเข้าใจเข้าใจฮะ
อะไรเงี้ยแบ่งดินแดนกันได้ไม่ใช่นะ
อ่าอ่าเอาแค่ไหนฮะอืม
ผมหมายความว่ายุติแค่เพียงแต่ว่าไอ้การรบพุ่งความรุนแรงเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
มันสงบลงได้แต่ความขัดแย้งยังมีอยู่
อ่าโอเค อ่าครับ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 
ความขัดแย้งเนี่ยยังมีอยู่
ครับคืออย่างน้อยหยุดรบหยุดรบหยุดรบ
ความหมายเป็นอย่างนั้น หยุดรบหนึ่งก็คือหยุดรบสองก็คือพูดจาเจรจาตกลงกันได้บางส่วน
โอเคอันนี้เป็นได้ พูดกันได้มากขึ้น อ่าโอเค
และมีท่าทีว่า อาจจะ มีการเจรจากันต่อไปอย่างเงี้ยนคือสภาพของผม
อ่าโอเคอันี่นี้ก็จะผ่อนคลายลงอืมอืมครับครับ
ว่าใน 2 เดือนเนี่ยถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ย
ครับ
ราคา น้ำมันนะฮะ
อืมฮึ
มันก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นนะ
อือฮึ
ว่า จะไม่มีการ disrupt จะไม่มีการ
อืมอืมอืม
หยุด
ครับ
ส่งออกหยุดนำเข้าอะไรอะไรพวกนี้
อืม อ่าฮะอืมอืมอืม
โดยเฉพาะนี้จากรัสเซียไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือแก๊สธรรมชาติก็ตาม
อาจารย์ ครับครับ อาจารย์แล้วอันนี้ผมทำเสียงเบาๆครับ
อันเนี้ยเป็นประเด็นที่สำคัญก็คือคนก็จะจับตาดูคือไอ้การรบพุ่ง
แล้วถ้ามันไหม้ อาจารย์แล้วถ้ามันไหม้คือถ้า2-3
อะไรนะ
เดือนนี้มันไม่ดีขึ้นมันทุบกันอุตลุด
โอ้ถ้ามันไม่
อืม
เอาว่าเป็นอย่างนี้ก่อนสมมุติว่าเป็นอย่างนี้ก่อนเนี่ย
สมมุติว่าเป็นอ่า
แสดงว่า ไอ้การ กระโดดขึ้นของราคาตลาดโลกเนี่ยมันจะเป็นแค่เดือนสองเดือนเท่านั้นเองแล้วมันจะพุ่งขึ้นไป100เอาว่าเต็มที่150เหรียญอย่างเงี้ยแต่ว่า
ครับ ชั่วคราวอืมอืมอืม คือ โอ้โห อือฮึ
อย่างเงี้ยทุกวันที่เราคุยอยู่ตอนนี้มันก็ลงมาถึงประมาณ110เหรียญแล้ว
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ถ้ามันสงบอย่างที่ผมว่าเนี่ยในอีก2 เดือนข้างหน้าเนี่ยมันจะลดลงเหลือสัก80
อ่าโอเคอันนี้ก็สบายใจแล้ว
อย่างมากที่สุดก็90เหรียญนะมันก็ยังแพงนะไม่ถูกนะ
ครับ แพงครับครับ
แต่ว่ามันไม่แพงมาก
ฮะ
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมก็อยากจะแนะนำว่ารัฐบาลเนี่ย
ฮะ
ควรจะอุดหนุนราคาทั้งดีเซล
อ่า
ทั้งเบนซิน
ครับ
ทั้งแก๊สโซฮอล์คือทุกชนิดอ่ะ
อืมอืม ฮะ
คือไม่ให้มันแพงกระโดดไปตามตลาดโลกเพราะว่าเรา
เข้าใจอืม
ถ้าเรายอมให้มันกระโดดเนี่ย
อืมฮึ
สินค้าและบริการหลายๆอย่างเนี่ยมันจะกระโดดตามไปด้วยไง
พังหมดเงินฟงเงินเฟ้อทุกอย่างราคาสินค้าพุ่งตามเพราะมันเป็นต้นทุน
เมื่อกี้เนี่ย เราฟังข่าวแล้วว่าวินมอเตอร์ไซค์ขอขึ้นอีก 5 บาท
ใช่ อาจารย์คือแน่นอนว่ามันเคยสูงสุดตอน139ตอนนี้อาจารย์มองไว้ถึง 150ดังนั้นถึง150มันเคย139มาแล้วมันก็กัดฟันหน้ามันทนไหวเราก็มีตังค์เราก็อุดหนุนมันเข้าไปแต่อาจารย์เราตังค์เราก็ไม่ค่อยมีนะเพราะอยู่กับโควิดไปตั้งเยอะ
เออ ใช่ ใช่ใช่ คืออุดหนุนครั้งนี้เนี่ยมันมีเหตุผลไงอย่างที่ผมกำลังเล่าให้ฟังว่า
อ่าอ่าอ่า ครับครับ
ถ้ามันขึ้นไป2 เดือนแล้วมันลงมาเนี่ย
อ่าชีวิตก็จะพอไหว
โดยมากราคาน้ำมันลงแต่ว่าราคาสินค้าอื่นมันไม่ค่อยลงด้วยไง
อ่า <laughs> ครับครับครับ
อันเนี้ ยคือความไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของการปล่อยให้ราคามันลอยตัวมากจนเกินไป
ใช่ อ่า อ่าอันนี้เดี๋ยวต้องไปว่ากับกระทรวงพาณิชย์
เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็อุดหนุน
เข้าใจอาจารย์อาจารย์ทีนี้แล้วถ้าฉากทัศน์ร้ายคือผมเหลืออีก2
เพื่อ ที่ลด
นาทีอาจารย์ผมเลยต้องเร่งอาจารย์มากโอกาสหน้าเราคุยกันใหม่แต่ว่า2
อ้าว
นาทีนี้อาจารย์มองภาพร้ายฉากทัศน์ร้ายอาจารย์
ได้ โอ้ร้ายจริงๆนี่ก็คือยืดเยื้อน่ะสงครามยืดเยื้อแล้วก็โอ้โหมีการรบพุ่งกันมากแล้วอาจจะขยายวงไปนอกเหนือจากยูเครนด้วยเนี่ย
เออ เออเออ ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้อันนี้ก็เรียกว่ายุ่งเลยตลาดน้ำมันนี่ปั่นป่วนมากเลยอาจจะขึ้นถึง200เหรียญอย่างที่เขาพูดกันได้เลย
โอ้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  ฮ่าฮ่า อ่าฮ่าฮ่าคนว่าจะ 300อันนี้ก็เกินไปเอาสัก200ก็แย่แล้วถูกไหมอาจารย์อืมอืม
นี่คือความเลวร้ายของมัน แล้วมันก็ขยายไม่ใช่แค่ ขนาดของการเพิ่มราคาแต่ว่าระยะเวลาด้วยอย่างนี้เนี่ยรัฐบาลก็คง ไม่สามารถจะทำอย่างที่ผมพูดได้คือไม่สามารถอุดหนุนได้ตลอดเวลาเพราะเงินมันหมดอ่ะ
ใช่ ก็ต้องปันส่วนน้ำมันน่ะจังหวะนั้นต้องปันส่วนกันแล้วอาจารย์ทีนี้แหมเราต้องคุยเรื่องโครงสร้างกันในอนาคตว่ามันมีปัญหาอะไรไหมแล้วมันแก้ยังไงคือฝั่ง
ใช่
NGO ฝั่งที่เขาติดตามมาตลอดเขาก็เรียกร้องอะไรต่างๆไอ้วิธีคิดแบบมาตรฐานสากลมันก็มีอยู่ผมว่าโอกาสหน้าเราต้องกลับมาคุยกันใหม่เรียนเชิญอาจารย์พรายพลใหม่นะครับอาจารย์ครับคือเราคงจะคุยกันเรื่องนี้เพราะว่ามันคงไม่จบคือถ้ามันจะจบใน
ยินดีครับยินดีมาก ครับ ได้
2-3 เดือนเราก็ต้องคุยเผื่อไว้นะอาจารย์นะเพราะว่า
ครับใช่ใช่
มันอาจจะออกมากลางๆคือ
เห็นด้วย
ไม่ฆ่ากันแต่ว่าเศรษฐกิจลบกันยืดเยื้อผมกลัวอย่างนั้นน้ำมันก็จะคาอยู่ที่ราคาแพงอาจารย์เอาแล้วนะครับขอบพระคุณอาจารย์ไพพลอย่างสูงครับสวัสดีครับ
นะ อ่าฮะ ครับผม ยินดีครับ
ครับคุณผู้ฟังครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ